A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ คือคลิปนี้ผมเจออีกแล้วนะครับผม แต่ว่าเกมนี้เปลี่ยนตัวละครฮีโร่ด้วยนะครับผมก็ก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะ มาดูกันว่าเกมนี้จะสนุกประมาณอีกหรือเปล่านะครับผม FC ซุปโอเค let's go เอ้ยได้เนี่ย เอ้ยอันเตะแล้วเพื่อนถอยมาก่อน ผมต้องเสียเฟกดีวะเอ้ยตายแล้วสวย สวยจ้าสวยจริง โซนไว้ก่อนนะ ปรับ เดี๋ยวผมต้องหาสี่ก่อนนะ ตอนนี้ เล่นเปิดมังกรอ่ะ เราไม่ต้องไปก็ได้นะครับ ยีน่าโผล่แล้ว ยีน่าไม่ส้มปะเนี่ย RP เนี่ย ตัวเราค่อนข้างแพ้นะครับ รอเคลียร์ครับเอ้ยโหพูดปุ๊บ ใจเย็นเพื่อนโห เปิดเกมมาปุ๊บนี่แบบว่าจะใส่ผมเลยเหรอ โดนใบใช่ปะล่ะแล้วก็กด2มันจะวิ่งเร็วแบบเหมือนล้างอ่ะคล้ายๆล้างนะ skill 2ของมันนะ ของซุปนะ
Deeds make the man.
โอเคอยู่กลาง มาเติมบ่อยๆเติมเรื่อยๆนะฮะมุดเรื่อยๆนะเอ้ย2แล้วเฮ้ยล้ำ ผมเองเพื่อนต่อได้นะไถกลับมาเรียบร้อยฮะ เล่นซุปนะครับพยายามแบบ มาตรงกลางไว้นะหรือว่าเติมบ่อยๆนะมุดบ่อยๆ
I will protect the
ถ้าแบบ จังหวะได้เนี่ยเราจะได้เปิดเลยเฮ้ย ได้เพื่อน โอ้ยโหย ถอยมา <laughs> เฮ้ยอย่าไหลนะ ไถโอ้ย โอ้ยไม่ได้เอ้ย เพื่อนดักอยู่ครับ สวย เอ้ยไม่มีอันตินะ โอ้มาไฟนี้แบบว่าบวกกันยับเลยทุกคน บวกกันไม่หยุดนะบวกกันไม่หยุดเลย ขอรีก่อนแล้วนะ เล่นแบบนะครับเมื่อกี้ผมกลับไปนี่ก็ยังบวกกันอีก <laughs> โอ้เรียกได้ว่าเมามันเหลือเกินนะเกมนี้ มีไฮวาร์ปหรือเปล่าใช่ ในภูมิเต็มเลย เดี๋ยวเราไปเคลียร์บนเลนแล้วกันนะ น่าจะได้เคลียร์ก่อนนะ แล้วก็วิ่งเดินแบบแหแก๊งอะ เฮ้ยซ้ายโอเคเฮ้ยขวาวะ ตายเพื่อน ไม่ได้เดี๋ยวผมตามให้เองตายหนึ่ง ไปดูเพื่อน ฟิกข้ามวู้ เอ้ยรอดวะ <laughs> ถ้าเป็นมุมนี้มันแบบว่า พลิกแบบได้ไกลนะแต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะเราแบบแยกดันนะเดี๋ยวเราก็มา ทำเกมเลนกลางเอานะครับ เอ้ยข้างบน ไม่ได้ผมไม่เมนเตะนะครับ เฮ้ยไถอุ้ยล้างโอ้โห จะได้ปะ เฮ้ย ตายเพื่อน จะตายเอ้าไม่มีติ ร้อยเลย เฮ้ยตรงกลาง มาอยู่เพื่อน น่าจะได้แล้ววะเอาตัวนี้ สวย อุ้ยโอ้โหโดนป้อมตีตาย อะไรฮะถือว่า 2-1 ก็ถือว่าคุ้มผมผลักคลิปไปเลยแล้วกันนะเอาป้อม โอเค <laughs> รีบเอาแล้วรีบกลับไปรีนะ เดี๋ยวเขาจะมาทันนะครับ เฮ้ยเรียบร้อยชัตดาวน์
I fight for truth and justice. Never give up.
กลางมาอยู่เพื่อน แต่อย่าบวกเลยไม่มีอันติ ห้องไม่ถ่ายมาวะ
Deeds make the man.
เฮ้ยข้างบนโดนโซโล่โอ้โห ไปเลยช็อตนี้รีบไปเลยเพื่อน <coughs> ยอมรอซ้อนบนเดียว มาอยู่ครับมาอยู่ ได้นะ เอ้ยโหตามดิครับเอ้ย ไอ <coughs> เอ้ผมรอดเฉยเลยว่ะทุกคนช็อตเนี้ย ได้ว่าเอาสุดเอาสุด <laughs> ออกมาทางนี้ สวยเพื่อนรับเต็มเลย <coughs> เดี๋ยวเราแบบทิ้งเว็บให้เรนดอร์แยกดันก็ได้นะ เรามาเติมเพื่อน เปิดของได้เพื่อน ได้อยู่นะ โอเค เอ้ย อุ้ยหลังโดน สวยอายาตาย เอ้ยได้ของด้วยแบบนี้คุ้มคุ้ม ใส่หมดเพื่อน สวย ผมเอง ไปหนึ่ง ช็อตฝืนช็อตฝืนดีนะไม่โดนลัดของด้วยนะเมื่อกี้ โดนลัดของนี้แห้งจัดแห้งเจ้ง ไออาร์เนี่ย จะได้วิ่งเร็วๆหน่อย เกมเราได้เปรียบแล้วนะตอนนี้
For truth and justice.
เรียกได้ว่าได้เปรียบจัดๆเฮ้ยผมรออันตีก่อน เดชมาหรือเปล่าเฮ้ย
Shake it off.
โหเต็มเลย ไปดีครับอย่างเงี้ย เรียกว่าอยู่คนเดียว อุ้ย เพื่อนช่วยด้วย โห โคตรเดือด หนืดอะไรขนาดนั้นเอ้ยลำแล้ว ปะ ไม่น่าได้วะ ถอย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 ไม่มีอันติไม่มีอันติ ถอยยาวๆบอกเลยว่าถอยยาวๆไบเลดเกมนี่เอเลนดอร์เล่นยากอยู่นะ เอ้ยปล่อยคองยังเนี่ย เฮ้ยข้างล่าง โอ้นี่แบบผมปล่อยเวฟจนแบบ Yena ได้เวล3แล้วห่างกันเวลหนึ่งอะ โอเค ตื้อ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 เอ้ย บวกได้เพื่อน เฮ้ยแบบนี้เล่นได้นะครับ
Deeds.
และจะตายอยู่แล้วนะเพื่อน สวย
Shake it.
สวยครับสวยจริง ปรับ อย่าทำผมเลย โอ้โหโคตรหนืดเลยอะทุกคนเอ้ยมาดิผมมีเพื่อนนะผมมีเพื่อนนะโอ้โคตรหนืด หนืดอะไรขนาดนั้นโอ้ และเจ็บและเจ็บ เอ้ยสวยสวยได้ไหม เนี่ย
I fight for truth and justice.
ไม่ได้หรอ เดี๋ยวเพื่อนมาเวฟเร็ว อุ้ย อุ้ย
Never give up.
ทันเพื่อนมา สวยตายแล้วตายแล้วถอยเลยถอยเลย โอ้โหดีนะถ้าได้ ซับเมื่อกี้น่าจะเลือดเด้งนะ
Shake it off.
เอ้ยเอ้ยเข้าสุดจังอะโอ้โห เรียบร้อยฮะเอเลนดอร์แต่ก็แลกไม่อยู่ ด้วยเพื่อน โอ้ เฮือแตก สวยเฮ้ยยกได้โหไม่ได้วะ โหหนืดอะไรขนาดนั้นวะทุกคนแล้วช็อตนี้ เกมพลิกแล้วว่ะตอนนี้แต่ว่าบวกกันมันจัดนะ รับอยู่เพื่อนไปเลยผม เสียสละ เพื่อ โอ้ยต้องมีผู้เสียสละตรงเนี้ย ตายสองอย่างนี้ เอ้ยบัฟของจะเกิดครับ
I will protect the innocent.
อุ้ย โอ้โห รอดโอ้ยังฟิกตาม โอ้ยโดนดัก เขาไปโซนตรงขวาไว้อะคือแบบ ไม่คิดว่าจะโดนดักตรงพุ่มนี้นะเอาจริงอะ หรือว่าเขาอยู่ตรงมังกรกันหมดแล้วนะครับโอ้ไม่นะ เพื่อน ไปอยู่เพื่อนมังกร สวย เราได้บัฟนะครับ
An enemy has been defeated.
ได้บัฟนะได้บัฟนะชั้นนี้ถือว่าได้อยู่ เอากลางเลยเพื่อน ไปไหลยาวๆเฮ้ยมีคนตาย
Has destroyed a tower.
สวยเหลือ3คนเหลือ3คน
An enemy has been defeated.
เอ้ยหน้ามั่วน่ะ เอ้ยสวย
Destroyed a
แบบนี้เรียบร้อยฮะไถออกให้เพื่อนไถกลับไป สวย จีจี้จบหรือเปล่าอุ้ยแรดโอ้โหเอาคลิปไปด้วย ทันเพื่อน อุ้ย ตีธรรมดาเลยตีธรรมดาเลย <laughs> โอเคน่าจะจบแล้วทุกคนจบหรือเปล่า วันเดอร์เกิดแต่ไม่เป็นปัญหา ไม่เป็นปัญหาของเรา เราเข้าบ้านไปแล้วแทงป้อมไปหนึ่งที เอาไงคิวก่อนเปล่า คิวก่อนก็ได้นะ สวยอะโอเค ผมตายตอนโดนดักมังกรนะครับ เกือบไปแล้ว ไม่นึกว่าจะดักนะโดนดักอีกแล้ว เกมนี้คือแบบบวกกันมันอีกแล้วนะครับบวกกันมันแบบมันจัดอะ มันจัดมันจริงโอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าจะเป็นตัวอะไรก็อุ๊ย เม็ดส้ม ยีน่าเม็ดส้มมาดูก่อนดิ ตัวจริงนะ ผมก็นึกว่า เราเล่นอันเนี้ย ไปดูทีน่านนะครับ 3,000 กว่าตาโอ้เม็ดส้ม ว้าว